สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราถักดอกข่าปลายแหลมแล้วก็ดอกกุหลาบเสร็จแล้วนะคะ เรามาถักขั้วดอกกุหลาบกันค่ะ การถักกลีบเลี้ยงดอกข่า จับเข็มและไหมพรมตามที่ท่านถนัดนะคะ ค่ะ ไว้ไหมเป็นวงกลมก่อนค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เราหมุนหัวเข็มโครเชต์หนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้ไหมสองเส้นขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่ค่ะ ค่ะ ถักโซ่สาม ถัดไปค่ะ ทำพอหนึ่งคอ หรือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงในวงกลมนี้ทั้งหมดค่ะ ทำสิบสี่ครั้งนะคะ รวมกับหลักโซ่ทั้งหมดเป็นสิบห้าหลักค่ะ เมื่อถักครบสิบห้าหลักแล้ว ไหมเส้นนี้ดึงได้นะคะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ ดึงให้งานเป็นวงกลมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นับโซ่ขึ้นมานะคะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สามค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ ค่ะ สัญลักษณ์เลื่อนห่วงคือจุดนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปแปดโซ่ค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะ โซ่ที่เจ็ดค่ะ เลื่อนห่วงค่ะ สัญลักษณ์ในผังลายคือจุดนะคะ เลื่อนห่วง ถัดไปค่ะ เลื่อนห่วงอีกหลักหนึ่งนะคะ ค่ะ หลักถัดไป ทำควักธรรมดาค่ะ หรือตัว X นะคะ ถัดไป ตัว T หรือครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ มีไหมสามเส้นอยู่ในเข็ม ปลดพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ ถัดไป ทำตัว T เหมือนกันอีกหนึ่งหลักค่ะ คือครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ ทำพอหนึ่งคอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดไหมทีละสองเส้นนะคะ ถัดไปทำพอหนึ่งคออีกหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ก็จะได้กลีบเลี้ยงหนึ่งกลีบแล้วนะคะ ค่ะ เว้นไปสองหลักค่ะ ค่ะ แทงหัวเข็มนะคะ ลงในหลักเลยค่ะ เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ถัดไปทำกลีบเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปแปดค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ลงหลักที่เจ็ดนะคะ เกี่ยวไหมออกมาค่ะ หนึ่งครั้ง ค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ลงหลักถัดไปค่ะ ค่ะ เลื่อนห่วงอีกหนึ่งครั้ง ค่ะ เลื่อนห่วงสองครั้งนะคะ ถัดไป ทำควักธรรมดาหรือตัว X ค่ะ ถัดไป ครึ่งของคอหนึ่งคอค่ะ ตัว T นะคะ หนึ่งหลัก ทำตัว T อีกหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ถัดไป พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลัก ถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งหลักค่ะ ลงที่โซ่แรกนะคะ ค่ะ ค่ะ ความสูงของไหมนะคะ ให้ไล่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว เว้นไปสองหลักค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ในหลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมออกมาค่ะ เลื่อนห่วงหนึ่งครั้งค่ะ ที่เหลืออีกสามกลีบถักเหมือนกันทั้งหมดค่ะ ถักมาครบห้ากลีบแล้วนะคะ เว้นมาสองหลักค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ในหลักถัดไปนะคะ ข้างกลีบแรกค่ะ เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ค่ะ เราจะถักเหมือนกลีบเลี้ยงดอกจำปานะคะ คือพลิกงานมาด้านหลัง เกี่ยวไหมพรมออกมาค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมอีกรอบนึงนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ ค่ะ มัดงานผูกเข้าด้วยกันค่ะ ด้านนี้เป็นด้านโชว์ค่ะ เกี่ยวไหมออกมา ค่ะ ค่ะ นำไปติดกับดอกข่าค่ะ ต่อไปเป็นการทำกลีบเลี้ยงดอกกุหลาบนะคะ ค่ะ ไขว้ไหมเป็นวงกลมค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ ม้วนเข็มอีกครั้งนะคะ เพื่อให้ไหมสองเส้นไปอยู่ข้างบนค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ทำควักธรรมดาค่ะ หรือตัว X ค่ะ ลงในวงกลมทั้งหมดสิบหลักค่ะ ดึงไหมให้เป็นวงกลมค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ แทงหัวเข็ม ลงในโซ่นะคะ ที่เราถักไว้โซ่แรกค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งค่ะ ทำตัว X นะคะ หรือควักธรรมดาค่ะ สองครั้งลงในหลักเดียวกัน จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักค่ะ ไหมเส้นนี้เราเกี่ยวออกมาไว้ด้านหน้าก็ได้นะคะ หลังจากถักครบ ยี่สิบ หลักแล้วค่ะ แทงหัวเข็มค่ะ ในโซ่นะคะ เลื่อนห่วงออกมาค่ะ แถวที่สาม ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะ หรือตัว X นะคะ ลงทุกหลักเลยค่ะ จะได้ ยี่สิบ หลักค่ะ ค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบ หลักแล้วแทงหัวเข็มนะคะ ค่ะ ลงในโซ่นะคะ อย่าลงตรงนี้นะคะ ถ้าลงตรงนี้หลักจะหายไปค่ะ ค่ะ แทงหัวเข็มลงในโซ่นะคะ เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ค่ะ ถัดไปแถวที่สี่ โซ่สาม ค่ะ ถักคอหนึ่งคอค่ะ ลงทุกหลักเลยนะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักค่ะ นะคะ หลักที่ ยี่สิบ ค่ะ นับโซ่ขึ้นไปสองค่ะแทงหัวเข็มในโซ่ที่สามค่ะ เลื่อนห่วงออกมา ในยี่สิบหลักเราจะแบ่งกลีบเป็นห้ากลีบ ก็จะได้สี่หลักในหนึ่งกลีบนะคะ ทำควักธรรมดาค่ะไปสี่หลักค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะเมื่อได้ครบสี่หลักแล้ว ถักโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะพลิกงานกลับมาสัญลักษณ์ในผังลายคือตัว V คว่ำแล้วมีตัว X อยู่กลางตัว V นะคะ ค่ะ ทำอีกหลักค่ะ ค่ะรวบทีเดียวเลยนะคะ ถัดไปค่ะควักธรรมดาค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะด้านข้างนี้อีกหนึ่งหลักนะคะ เป็นสองหลักค่ะ ค่ะ โซ่หนึ่ง ค่ะพลิกงานกลับมาค่ะ ค่ะทำเหมือนกันนะคะ ค่ะควักธรรมดาค่ะสองหลัก ให้เป็นหนึ่งหลักค่ะ ค่ะตัว V คว่ำแล้วกากบาทอยู่กลางตัว V นะคะค่ะอันนั้นคือสัญลักษณ์การทำแบบนี้นะคะ ค่ะถัดไปค่ะที่เหลือ ควักธรรมดาหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ พลิกงานกลับมาค่ะ ค่ะ ทำควักธรรมดาค่ะสองหลักให้เป็นหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง พลิกงานกลับมาค่ะควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะถักโซ่ขึ้นไปสองโซ่ค่ะ ค่ะก็จะได้กลีบแบบนี้แล้วนะคะหนึ่งกลีบ กลีบถัดไปแทงหัวเข็มนะคะ ลงบนหลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ไหมเส้นนี้นะคะเอามาอยู่ตรงกลางงานค่ะระหว่างเข็มกับไหมนะคะ ค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะถัดไปค่ะทำควักธรรมดาค่ะ อีกสี่ครั้งนะคะ ลงในหลักนี้นะคะที่โซ่หนึ่งนี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ถักทับไหมเลยนะคะ ค่ะ โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับมาค่ะ ค่ะ ไหมที่เกินออกมาก็ตัดออกได้ค่ะ ถัดไปถักควักธรรมดานะคะ สองหลักให้เป็นหนึ่งหลักค่ะ หรือ วี คว่ำนะคะ ค่ะ ที่เหลือสองหลัก ถักควักธรรมดาค่ะ ค่ะ ก่อนพลิกงานกลับตามด้วยโซ่หนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ พลิกงานค่ะ ค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะ หรือ วี คว่ำค่ะ สองหลักให้เป็นหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ถัดไปควักธรรมดาหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ เป็นการลดหลักลงเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ พลิกงานมาค่ะ ค่ะ ทำตัว วี คว่ำค่ะ ควักธรรมดาค่ะ สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะ ทำให้เหลือเป็นหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง พลิกงานกลับมาค่ะ ค่ะ ทำควักธรรมดาค่ะ ค่ะ ตรงนี้ถักโซ่สองค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้สองกลีบแล้วค่ะ ค่ะ ที่เหลืออีกสามกลีบ ถักเหมือนกันทั้งหมดมาครบห้ากลีบแล้วนะคะ ตรงปลายถักโซ่สองค่ะ ค่ะ ตัดไหมออกค่ะ ไหมเส้นนี้ เราเกี่ยวเอามาไว้ข้างในงานนะคะ ปลายกลีบที่เป็นเส้นของไหมพรมอยู่นะคะ เราใช้กาวแตะค่ะ อาจจะใช้ไฟลนนะคะ ใช้กาวแตะทุกเส้นค่ะ คลิปนี้เราได้กลีบเลี้ยงสองแบบค่ะ แบบดอกข่าปลายแหลม แล้วก็แบบดอกกุหลาบค่ะ ค่ะ ขนาดของดอกกุหลาบสองนิ้วครึ่งนะคะ ขอให้มีความสุขในการถักงานนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ